อันชีวิตมนุษย์มีเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขทุกข์คละเคล้าปนไป ตราบที่ลมหายใจ ของเรายังมี เราเรียนรู้จากประสบการณ์ แต่ละคนแต่ละด้านย่อมมีสิ่งดี ก็เลือกดูเลือกใช้ไปสิ มาแลกเปลี่ยนกัน แบ่งปันภูมิปัญญา คือมหาลัย ชีวิต ร่วมรู้คิด รู้แก้ปัญหา
ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Live ของกระผมนะครับ Prawit Piromrerk เรเตลสราทเวนเอ็กซ์เรกิโลกอฟนะครับ Facebook Live ประจำค่ำคืนวันนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีในโครงการบ้านหนองตะข้าโมเดลนะครับวันนี้ก็ที่นี่ก็ฝนตำตาว่าจะตกหลายรอบทีเดียวนะครับแต่ตอนเย็นนี่ตกมาหน่อยหนึ่งนะครับไม่หนักหนาสากันอะไรนะไม่มาก ไม่ถึงขนาดน้ำไหลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกสถานีติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook Live กันมาอย่างยาวนานนะครับร่วมกันส่งข่าวสารร่วมกันแลกเปลี่ยนร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้ก็มีข่าวสาร ต่างๆจาก World Forum จาก Post Today จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติซึ่งนำมาเสนอทุกค่ำคืนนะครับเราจะได้ดูเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันว่าไปถึงไหนอะไรยังไงนะครับสถานการณ์โลก เรื่องภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในเปรูนะ แผ่นดินไหว 7.0 7 จุดเท่าไหร่ริกเตอร์ซึ่งแรงมากนะครับอยู่ใกล้ๆทะเลก็โอกาสของการเกิดสึนามิก็สูง ทีนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวต่อเนื่องมานะครับก็จะดูว่า เกิดขนาด ความแรงถึง 7 นะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ๆทะเลนะแต่มันลึกลงไปทะเล 30 เมตร ก็ไม่รู้ว่า มันจะเกิด สึนามิหรือไม่อย่างไรนะติดตามกันอีกนิดหนึ่งนะครับณวันนี้เราก็เห็นเรื่องราวของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับในช่วงของปลายปีอย่างนี้นะเดือนสิงหากันยาฤดูการเปลี่ยน เข้าไปพิบัติต่างๆก็เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงของโลกการเปลี่ยนแปลงของ สภาพอากาศก็ดีนะฮะก็ย่อมเป็นไปเรื่องเป็นธรรมดานะครับก็เปลี่ยนแปลงกันไปนะครับขอบคุณนะครับทุกท่าน วันนี้ขอบคุณท่านขวัญใจทุกคนที่บึงกาฬนะครับ ข้อข่าวสารวันนี้นะครับในรูในข่าวสารในสภาพอากาศก่อนเลยกันนะครับอีก7วันข้างหน้านั้นเขาบอกว่า 28 มิถุนาถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะก็ยังมีฝนปรับปลายนะครับปรับปลายก็ ทั่วไปแต่ไม่หนักหนามากแต่ฝนจะเริ่มมากขึ้นในวันที่3จากวันที่3วันที่4ไปนะนี่คือ7วันข้างหน้าจากวันที่28 ถึงวันที่4กรกฎาคมนะครับ28มิถุนายนถึง4กรกฎาคมช่วงนี้ก็ยังมีปรับรายคือตกไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่มากนัก ก็กระจายกันไปนะแต่ไม่หนักหนาสากันแต่ว่าฝนจะมากขึ้นหนักขึ้นในช่วงวันที่3ถึง4กรกฎาคมที่ตามกันต่อไปนะครับ นั่นคือเรื่องราวของสภาพอากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมาย7วันข้างหน้านะครับช่วงนี้ก็คง สรุปโดยภาพรวมก็คือแรงๆนะครับขอบคุณนะครับท่านขวัญใจ <laughs> ผมต้องไปหาท่านขวัญใจสักครั้งในทำตัวว่างนิดหนึ่งจริงๆก็ว่างนะท่านขวัญใจ <laughs> ขอบคุณท่านทวีศักดิ์มีผลด้วยนะครับสระบุรีไม่รู้ตกหรือเปล่าวันนี้ผมอยู่ที่สระที่กาญจนบุรีก็ตกมานิดหน่อยนะตอนเย็นๆนี้นะครับก็ไม่หนักหนาสากันเลยน้ำไม่ไหลท่านทวีศักดิ์น้ำไม่ไหล <laughs> นะครับนี่คือเรื่องราวสภาพอากาศในค่ำคืนวันนี้ก็โน่นแหละ3 4นั่นแหละวันที่3วันที่4กรกฎาคมจะหนาแน่นขึ้นนะครับ เอาใครเตรียมตัวทำอะไรก็เตรียมความพร้อมว่าอาจารย์นิคมอยู่ที่จังหวัดตรัง ก็คงจะเรื่องกรีดยางอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ก็คงจะกรีดได้แต่ภาคใต้นั้นรู้สึกว่า ช่วงบ่ายตูมมานะแต่ไม่ตกนะสุขภาพดีมีความสุขขอบคุณนะครับท่าน <laughs> สวิศักดิ์มีผลติดตามกันนะครับทุกค่ำคืน นะครับก็ที่นี่ก็ตกตูมมาเหมือนกันแต่ว่าไม่หนักหนานะท่านทวีศักดิ์นะครับ ทีนี้ดูเรื่องราวใน World Forum สักนิดหนึ่งนะครับ World Forum วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารหลายเรื่องทีเดียวเขา ที่บาหลีนะบาหลีอินโดนีเซียก็คือคนไล่ก็ตำรวจที่นั่นเขาจับนะเขา เดี๋ยวให้ดูภาพนะก็บอกว่า อินโดนีเซียที่บาหลีนะครับเมื่อวันที่ 26 นะ ตำรวจไปจับคนนะจับต่างชาติ103คนนะครับ103คนประกอบด้วย ผู้ชาย91ผู้หญิง12คนนะครับ ซึ่ง สัญชาติไต้หวัน14นะครับจีนแผ่นดินใหญ่มาเลเซียนะครับ เขาคิดคาดว่านะเอามาจับเลยนะจับไป อยู่ที่เกาะบาหลีไปอยู่กันยังไงถึง103คนนะ <laughs> นะครับไปอยู่กันหนักหนาสาคัญเหลือเกินขอบคุณนะคุณหมอสมจิตนี่คือที่บาหลี คืนไปเช่ารีสอร์ทอยู่กันเลยนะจุดนี้ก็ ตำรวจของอินโดนีเซียที่เกาะบาหลีก็เข้าไปจับเราคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ปรากฏว่าพอจับแล้วก็เนี่ยครับบางท่านก็วีซ่าขาดบ้างอะไรบ้างต่างๆนานานะครับก็ไม่ได้ ก็มันต้องมีความผิดนะครับต้องไปรวมตัวกัน103คนนี่มันก็ต้อง มีอะไรสักอย่างนะ <laughs> เขาคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าไออาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้นะครับ ก็ต้องระวังเดี๋ยวนี้นะครับมันเกิดเรื่องขึ้นมามากมายนี่ก็คือที่ บาหลีนะครับที่บาหลีนี่ก็คือ สบายดีเจ้านะครับขอบคุณนะครับลูกสาวหลานะครับคุณวันหนิงหนิงอยู่ที่จันทบุรีนะครับตอนนี้หรือว่าเดินทางกลับสาธารณประชาชนลาวแล้วหรือว่าอยู่กรุงเทพมหานครยังอยู่จันทร์ใช่ไหม <laughs> ผมก็ลืมดูเฟซบุ๊กเมื่อกี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของการ นักท่องเที่ยวนะที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ที่บาหลี เนี่ยก็โดนเขามันผิดปกติตำรวจที่นั่นเขาหูตาไวนะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราก็ทำเฉยนะบ้านเราประเทศไทยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ที่นี่ก็ จับก็เข้าไปตรวจค้นนะจากต่างชาตินะจากจีนไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่ มาเลเซียนะครับ <laughs> เนี่ยครับก็คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละมันไปรวมตัวกันนะก็จับตัวจับมากนะจำนวนมหาศาลแต่ดูนี่เฉพาะตัวจับนะ ใจกันโอ้โหสรุปแล้วเหลือ หนักหนาสาหัสทีเดียวนะไอ้ชุดนี้หรือเปล่านั่นเนี่ยจะดู คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันจะไปเช่ารีสอร์ทอยู่โดยไม่ทำอะไรสักอย่างนะ เขาก็มีกระบวนการโต๊ะเตอะนั่งตั้งตานะอย่างเนี้ยมันต้องเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องทำอะไรสักอย่างนะครับที่ จะถูกกฎหมายผิดกฎหมายไม่ทราบนะแต่ว่าแนวโน้มว่านะผมก็คาดว่าผมก็คาดเหมือนตำรวจทางอินโดนีเซียละยังไงก็ คงต้องทำเรื่องผิดกฎหมายละ <laughs> ไปรวมตัวกันอยู่อย่างนี้โอ้โหนี่ตัวจับที่มันค้นมาได้นะบริการ เนี่ยครับค้นที่จับมาได้นะตัวจับมหาศาลเลยไม่รู้เท่าไหร่เครื่องนะคน103 คนนะครับ เนี่ยครับคือเราบางทีก็ คนที่มาอยู่บ้านเราเนาะอยู่กรุงเทพมหานครบ้านพี่สาวก็โอ้ขอบคุณนะครับคุณลูกสาวหลาคุณวันอยู่บ้านพี่สาวอยู่เนาะ <laughs> นะครับเนี่ยครับก็คือ เรื่องราวเหล่านี้บางทีก็โตมานะผมมาอยู่บ้านนี้ก็โตมาบอกว่า จะได้รับเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็มีมาทุกวันนะครับมันก็มากจริงๆนะไอ้02ไอ้เบอร์ตักแปลกๆที่โตมานะ จะได้จะตุ้งกระตังมั่งอะไรต่างๆขอมาลงทะเบียนเพื่อรับเงินต่างๆนานานะครับเนี่ย ตรงไรพวกนี้นะครับอยู่ที่เกาะบาหลีที่อินโดนีเซียผมเคยนำเสนอเรื่องนี้ให้ท่านให้ในเวิร์กวารัมเขาเคยลงนำเสนอก็คือที่นี่เขากวดขันมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชั้นดีที่สุดระดับติดระดับโลกทีเดียวของบาหลีนะทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากจะไปที่นั่น ก็พอที่นี่ก็บอกว่า เขาต้องตรวจนะว่าไปในจากคู่บ่าวสาวเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายไปเนี่ยต้องตรวจนะถ้า ไม่ได้แต่งงานหรือไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ได้นะครับผิดกฎนะก็ต้องส่งกลับทันทีนะครับเขามีระเบียบหลายอย่างในเกาะบาหลีนี้นะ ทีนี้ก็ไอ้กลุ่มนี้เข้าไปอยู่ท่านดู ถึงมันมหาศาลจริงๆนะกลุ่มนี้อาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยวก็ นัดหมายกันไปแล้วก็ไปทำกิจกรรมสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ย้ายไปเมืองอื่นอีกนะครับ สวัสดีครับท่านคืนวานป่วยคืนนี้คงขึ้นกรีดยางไหวครับ <laughs> อาจารย์นิคม คงขึ้นกรีดยางไหวนะอาจารย์นะขอบคุณนะครับอาจารย์นิคมผมว่าไปไหนเมื่อคืนนะครับ ทักทายกันนะท่านโคชภูมิด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับติดตามกันนี่ครับตัวสับมหาศาลเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไปตามาน สุจริตนะครับ ต้องมองไว้ก่อนว่าเป็น ทุจริตไว้ก่อนแล้วเนาะทุตมานมิจฉาชีพไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> อยู่ตั้ง103คนเลย มันไปเช่ารีสอร์ทอยู่ในบาหลีนะเขาหูตาไวนะบ้านเราหูตาไม่ไวครับเดี๋ยวได้ดูข่าวบ้านเรานะ ให้ดูข่าวบ้านเราที่จังหวัดตราดนะ อันนี้ที่จังหวัดตราดฝรั่งเขาไป เหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านแต่แล้วนะเนี่ยวันนี้ก็เกี่ยวกล่าวในบ้านเรานั่นนี่ก็ปรับ 2,000 นะ คือฝรั่งปล่อยน้องหมานะครับไล่คนไทยที่ป่านชายหาดที่สาธารณะก็คือ คนนะครับ <laughs> เขาบอกวันที่ 28 นะครับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดตราดและสื่อจะไปตรวจสอบรีสอร์ท ติดชายหาดของฝรั่งเบลเยียมที่ปล่อยหมาไล่คนไทยนะครับและข่มขู่คนที่เดินผ่าน ปั่นจักรยานและป่านหาดหน้ารีสอร์ททั้งที่เป็นหาดสาธารณะอันนี้ เนี่ยก็อยากให้ตรวจสอบทุกมิตินะครับตั้งสถานที่สถานะวีซ่าอาวุธที่ห้าง และทำไมตำรวจพื้นที่ปรับ แค่ 1,000 บาทนะครับตำรวจตำบลไม้รูดนะอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ อันนี้ก็คือฝรั่งก็มาอยู่ที่นี่อย่างสะดวกสบายนะครับก็ เขาก็ตามเดี๋ยวเยอะนะครับตังอย่างแบบนี้เยอะมากที่ฝรั่งก็มา ตั้งรกรากอยู่แล้วก็สร้างรีสอร์ทมีแต่ตุ้งแต่ตังเยอะสร้างรกราก แล้วก็ <laughs> ปล่อยหมาไล่กัดนะคือชายหาดเนี่ยมันของสาธารณะนะที่ทุกคนจะต้อง มาเที่ยวได้มาอะไรได้นะ แต่ว่าฝรั่งคนนี้นะครับ ก็ปล่อยหมาทุกวันนะไล่กัดคนปั่นจักรยานบ้างคนที่มาเที่ยวแถวนี้บ้างนะครับ ปล่อยหมาไล่คนไทยนะเนี่ยเตรียมตรวจดีตรอบฝรั่งหวงหาดนะปล่อยหมาไล่คนไทยนะดีเหมือนกันฝรั่ง เนี่ยครับก็จริงๆแล้วมันเพราะพวกนี้มาอยู่นะหลายที่เลยผมไม่ได้หมายถึงว่าที่ ไม้รูดที่ตราดอย่างเดียวนะครับที่อื่นก็เหมือนกันแล้วฝรั่งก็อยู่ส่วนมากก็ เหมือนเป็นเจ้าของอย่างที่ว่านี่เลยครับ ห้ามเข้ามั่ง <laughs> เขตหวงห้ามมั่งอะไรของมันไม่รู้ มันทำเป็นเจ้าของประเทศไปอย่างนั้นนะผมทีนี้ผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าจะยังไงนะแต่ว่า เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของประเทศคนไทยนะก็มาอยู่ก็อยู่ประมาณไหน เขามีสิทธิ์ในเรื่องอะไรยังไงประมาณไหนก็ให้เขาอยู่ไปแต่ว่าไม่ให้มา รุกล้ำสิทธิสาธารณะที่คนอื่นเขา ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะชาติอื่นที่มาเที่ยวแถวเนี้ยนะครับเขาควรจะได้รับความสะดวกเพราะเขาคาดหวังว่าเขามาเที่ยวที่นี่ชายหาดที่นี่สวยงามก็อยากจะมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวแต่มาเจอไอ้บ้านฝรั่ง ปล่อยหมาไล่ได้อีกเนี่ยนะ <laughs> ฝรั่งเบลเยียมนะฝรั่งเบลเยียม อันนี้ก็คือ ต้องหูไวตาไวหน่อยนะเจ้าที่บ้านเมืองต้องคอยดูรักษาผลประโยชน์ของ ประเทศด้วยหน่อยนะครับ เสียชื่อหมดนะ <laughs> วิหารแดงสระบุรีณเวลานี้ตกแล้วระดับหนึ่งนะขอบคุณนะครับท่านทวีศักดิ์แจ้งมาจากวิหารแดงสระบุรีตกแล้วระดับหนึ่งนะ นี่คือเมื่อคืนเช้านี้เองนะครับในประเทศอินเดียปรากฏว่าอาคารที่สนามบินมันพังลงมานะก็ธรรมดาช่วงนี้ฝนตกมากเราก็จะได้เห็นเรื่องราวของอาคารทรุดบ้างอะไรบ้างในหลายๆพื้นที่นะดังนั้นก็ อย่าเพิ่งจะล่าใจนะไปที่ไหนถ้าอยู่ช่วงฝนตก โอกาสของการที่อาคารสถานที่ต่างๆมันทรุดตัวลงมาก็เป็นไปได้สูงในช่วงที่แรงมากๆในอินเดียนี่แรงถึง58 55 องศานะ พอฝนตกมาก็อาจจะการกลับเคลื่อนตัวต่างๆนะครับอาคารก็เลยพังลงมาเมื่อเช้านี้เองนะ ในสนามบินที่อินเดียนะครับนี่คือเรื่องราวอุบัติภัยที่เกิดขึ้น ในค่ำคืนวันนี้นะครับจากเวิลด์ฟอรัมได้ลงข่าวสารไว้มีหลายเรื่องทีเดียวนะครับเรื่อง แปลกๆเรื่องอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะแทบจะทั่วทุกมุมโลกนะครับมีเรื่องราวนี่คือ 7.2 นะครับ Earthquake นะแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวที่เปรูนะครับ 7.2 นะ 7.2 ก็ ลึกลงไป 30 กิโลเมตรนะครับเวลา 12:36 น.นะตามเวลาประเทศไทยนะเมื่อตอนเที่ยงครึ่งเอง ยังไม่มีรายงานความเสียหายก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะ เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวอีกทีว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่ผมเรียนแล้วว่าถ้าเกิดครับพอเกิดแผ่นดินไหวนี่มันไม่ได้ไหวเสร็จแล้วจะหยุดเลยนะมันก็มีการ สั่นสะเทือนต่อไปอีกหลายๆรอบนะครับทำให้การขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวของผิวโลกทำให้เกิดการสั่นบางทีเป็น10 ครั้ง100 ครั้งก็ได้นะต่อเนื่องกันไปนะ ในช่วงที่มันเขย่าหลายๆรอบนั่นเองที่ทำให้เกิดความเสียหายในเปรูนี่ก็เวลา 8.36 นะถ้าบ้านเราก็เที่ยงกว่านะถ้าบ้านเราในบ้านเราก็เทียบเวลากันแล้วคือ 12:36 น.ก็แสดงว่าก็อยู่ที่กลางวันนะกลางวันก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ถ้าเป็นเราช่วงกลางคืน ก็ลำบากนิดหนึ่งในเกิดภัยพิบัติอย่างนี้มันดูแลยากป้องกันยากนะป้องกันยาก ไม่รู้จะหนีกันไปทางไหนนะ <laughs> การอพยพอะไรต่างๆมันวุ่นวายไปหมดนะนี่คือที่เปรูนะครับ ที่นี่ก็เรื่องของภัยพิบัติในโลกใบนี้เหมือนกันในสหรัฐอเมริการัฐอิลลินอยส์นะ ก็ที่สนามฟุตบอลอยู่ๆมันก็ ยุบตัวลงมานะครับด้วยความกว้าง หลุมขนาดกว้าง100 ฟุตคือ30 เมตรนั่นเองนะครับลึกลงไป 30-50 ฟุต 9-15 เมตรสนามหญ้าเทียม มูลค่า44 ล้านบาทนะครับสร้างเมื่อปี 2018 นะ เนี่ยถ้าดูนะมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะโดยการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกณปัจจุบัน เมื่อข้างล่างเมื่อเกิดมันความร้อนมัน ระเหยไปน้ำมันเกิดช่องว่างพอน้ำมามันก็แผ่นดินตรงนี้ก็จะทรุดตัวลงไปนะครับทรุดตัวลงไปก็ทำให้ในสนามฟุตบอลอย่างสนามฟุตบอลอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ถ้าเล่นเล่นอยู่ก็อาจจะ นักกีฬาจะหล่นไปเลย <laughs> แต่นี่ก็ไม่มีนักกีฬานะไม่มีนักกีฬาก็ต้องซ่อมแซมกันไปนะลึก15 เมตรนะความกว้าง30 เมตร นี่ครับคือเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยครับในยุคปัจจุบันนะ นี่คือข่าวสารจากเวิลด์ฟอรัมในค่ำคืนวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูข่าวใน Post Today นะ Post Today ได้ลงเรื่องราวของ AI วันนี้นะครับว่า ก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับในการตรวจวัดเมล็ดพันธุ์ตรวจวัดความหวานของต้นของผลไม้เศรษฐกิจนะครับในบ้านเรานะ คือในยุคปัจจุบันนี้มัน โลกมันก้าวหน้าไปไกลมากก็มันสามารถ ช่วยชาวนานะครับใช้ AI นะครับตรวจสอบเมล็ดพืชและความหวานผลไม้เศรษฐกิจนะครับ มหาลัยมหิดลนะครับช่วยชาวนาไทยนะครับด้วย AI ใช้ระบบการตรวจสอบการงอกของเมล็ดพืชนะครับและตรวจสอบความหวานผลไม้ ที่พัฒนาขึ้นจนมีความถูกต้องแม่นยำกว่า 90% นะครับ ได้เผยว่าผลงานในช่วง ต้นศตวรรษที่ผ่านมานะครับทุ่มเทให้กับงานวิจัยเพื่อการทำหน้าที่ปัญญาของแผ่นดินเป็นปัญญาของแผ่นดินปัญญาประดิษฐ์พวกนี้ ตามปณิธานของมหาลัยมหิดล บ่มเพาะนักศึกษาและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรชาวนานะครับและชาวสวนของไทยสร้างสรรค์นวัตกรรม ปัญญาประดิษฐ์นะครับ Artificial Intelligence นะครับหรือ AI นะครับ ด้วยเทคโนโลยีการประมวลผล ภาพนะครับ Image Processing กับ 2 ระบบหลักคือระบบการตรวจสอบการงอกของเมล็ดพืชและระบบการตรวจสอบความหวานผลไม้นะครับ ด้านเทคโนโลยี มีการประมวลผลด้วยภาพที่อาศัยทดลองจริงนะครับและติดตาม ผลเมื่อบันทึกภาพลงในฐานข้อมูลนับหมื่นภาพได้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาและชาวสวนของไทยนะให้ปลูกพืชได้ผลดีและมีคุณภาพด้วยระบบการประมวลภาพและกล้องถ่ายภาพของโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เกษตรกรสามารถจัดหาได้นะครับโปรแกรมที่ได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อมีการตรวจสอบการงอกของ เมล็ดพืชเศรษฐกิจ 3 ชนิดนะครับได้แก่ข้าวพริกและมะละกอ ด้วยคุณลักษณะของภาพ3คุณลักษณะนะครับคือสีพื้นผิวและรูปร่างที่สามารถใช้ทำนายการงอก เจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์พืชได้นะครับตอนนี้ก็คือความทันสมัยตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พืชข้าวที่ดีที่ปลูกขึ้นนะครับ จะอยู่ในเฉดสีทองในขณะที่หากมีสีปนดำ หมายถึงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีเชื้อรานะนอกจากนี้ หากเมล็ดพันธุ์ข้าวมีรูปร่างลีบไม่สมบูรณ์ นะครับหรือแตกหักจะไม่สามารถนำไปปลูกได้เลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือมันให้ขึ้นนะครับให้ขึ้นการสร้างฐานข้อมูลระบบ วัดความหวานของผลไม้ผู้วิจัยได้สอนระบบ AI นะครับ ด้วยการถ่ายทอด ด้วยการถ่ายภาพผลไม้ควบคู่กับความหวานของผลไม้ โดยการวัดความหวานของผลไม้ด้วยกล้องนะครับ refractometer นะครับโดยรองศาสตราจารย์ดร.ชมทิพย์นะครับได้ฝากเคล็ดลับทิ้งท้าย2เรื่องนะครับเคล็ดลับแรกสำหรับการเพาะเมล็ดมะละกอนะ จากเมล็ด ให้ได้ผลดีนะครับควรขูดและล้างเมือกนะครับล้างเมือกใสที่ห่อหุ้มเมล็ดพันธุ์มะละกอก่อนลงปลูกนะครับและอีกเคล็ดลับได้แก่การ เลือกทุเรียนนะครับพันธุ์หมอนทองหากมีสีเหลืองทองนะครับ จะให้รสหวานสีหกกว่าสีอ่อน นะครับโดยคัดเลือกชื่อหลังการเก็บเกี่ยวภายใน10วันนะครับ โดยการเลือกซื้อหลังเก็บเกี่ยวภายใน10วัน และอีกเคล็ดลับได้แก่การเลือกทุเรียนนะครับพันธุ์หมอนทอง นะครับ หากมีสีเหลืองทองจะให้รสหวานกว่าสีอ่อน โดยคัดเลือกโดยควรเลือกซื้อหลังการเก็บเกี่ยวภายใน10 วัน นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ AI นะก็คือเราถ่ายรูป คือพอเราไปถ่ายรูป ข้าวหรือถ่ายรูปเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันก็จะบอกเราได้ว่าเมล็ดสีนี้นะครับ มันการหอกของข้าวจะเป็นยังไงของมะละกอเนี่ยมันจะหอกยังไงหอกได้มากน้อยประมาณไหน นะมันก็อยู่ที่เราถ่ายรูปแล้วมันก็สามารถอ่านค่าออกมาได้นะครับโดยไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะในยุคปัจจุบันนะซึ่งเขาทำข้อมูลไว้เขาเข้าโปรแกรมไว้เนี่ยอย่างรองศาสตราจารย์ดร.ชมทิพย์นะครับพรปนาชัยนะ ก็สมมติทุเรียนหมอนทองเนี่ยก็ไปถ่ายรูปมันสีทองนะถ้าสีเหลืองหมอนทองหากมีสีเหลืองทองนะจะให้รสหวานกว่าสีเหลืองธรรมดานะ ไงก็พอถ่ายรูปมาเราไม่รู้หรอกครับไอ้นี่คือสีเหลืองทองหรือสี หรืออ่อนกว่านะหรือสีอ่อนหรือสีเหลืองแต่อ่อนกว่า เหลืองขนาดไหนที่ทำให้ ให้รสชาติหวานกว่านะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องใหม่นะครับที่เขาทำการวิจัยไว้แล้ว เมล็ดพืชก็เหมือนกันนะเราไม่ต้องมาคัดมาแยกแค่ไปถ่ายรูปว่า เมล็ดข้าวเมล็ดมะละกอเมล็ดอันนี้ มันจะงอกดีไหมจะ เจริญเติบโตจะงอกดีหรือไม่อย่างไรนะครับมันนี่คือความทันสมัยโดยไม่ต้องยุ่งยากเลยนะไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรนะแค่ไปถ่ายรูปปุ๊บมันก็จะอ่านค่ามาให้เราได้ว่า อัตราการงอกของมะละกอนี้เป็นอย่างไรนะ หรือไปถ่ายรูปทุเรียนหมอนทองปุ๊บมันก็จะบอกได้ว่าสีนี้แล้วก็ รสหวานแน่นอนนะอะไรประมาณนี้นะมันง่ายขึ้นนะมันง่ายขึ้นไม่ต้องมาลุ้นนะแค่ไปถ่ายรูปปุ๊บก็รู้เลยว่าหวานมากหวานน้อยหวานประมาณไหนหวานตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับนะฮะนี่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่มะละกอ ก็ เขาบอกถ้าจะปลูกมะละกอติดดีตอนนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะจริงๆก็เห็นมีข่าวมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นการยืนยันจากงานวิจัยก็แล้วกันว่า ถ้าเราจะปลูกมะละกอให้ มันออกลูกดีนะก็คือต้องไปล้างเมือกมันออก มะละกอที่เราเก็บมามีเม็ดอยู่ก็ไปล้างเมือกมันออก มันเหมือนกับถ้าไม่ล้างเมือกมันก็จะกลายพันธุ์นะจะกลายพันธุ์ด้วยจะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะถ้าเราซื้อมะละกอมาลูกหนึ่ง นะครับมะละกอ พันธุ์ดีๆก็แล้วกันนะซื้อมาลูกหนึ่งแล้วก็เม็ดมัน เอาเม็ดไปหว่านเพื่อขยายพันธุ์รับรองกันเป็นตัวผู้หมดนะไม่มีตัวเมียให้ท่านเลย ร้อยทั้งร้อยนะร้อยทั้งร้อยเม็ดที่ออกไป ทีนี้เนี่ยก็บอกว่า ถ้ามันออกดีก็คือไปเอาเมือกมันออกก่อนนะเมือกออกก่อนแล้วก็หว่านไปก็คงจะไม่กลายพันธุ์และก็คงจะไม่เป็นตัวผู้นั่นเองอันนี้ก็คือ เรื่องราวที่ทราบกันมานานแล้ววันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้ว <laughs> จากงานวิจัยของมหาลัยมหิดลนะครับยังไงก็ค่ำคืนนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกสถานีติดตามรับชมเรื่องราวกันใน Facebook กันมาอย่างยาวนานนะครับค่ำคืนนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ พรุ่งนี้ไม่ไปไหนอย่างไรก็ สองทุ่มครึ่ง นะครับพบปะจะเจอกันนะ ร่วมกันตรงข่าวสารร่วมแลกเปลี่ยนร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับยังไง
คือมหาลัยชีวิต ร่วมรู้คิด รู้แก้ปัญหา จัดระเบียบชีวิตและเวลา ให้มีคุณค่าอยู่อย่างสุขสบาย คือมหาลัย ชีวิต เป็นเข็มทิศพาเราก้าวไป อย่างมั่นคง และมีจุดหมาย อบอุ่นใจ สุขใจทั่วกัน มิตรภาพสร้างโลกให้สดสวย ถ้าคนต่างช่วยมีน้ำใจแบ่งปัน ใช้ความพอเพียงเป็นแบบอย่างสร้างสรรค์ โลกใบนี้นั้นคงน่าอยู่อีกนาน คือมหาลัย